ทัวร์ลงผู้สมัครนายก อบจ.ราชบุรี พรรคประชาชน ด้อยค่าบ้านเกิดตัวเอง โลกออนไลน์ของชาวราชบุรี เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อนายชัยรัตน์ ศักดิ์อิสระพงศ์ ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายก อบจ.ราชบุรี พรรคประชาชน ขึ้นปราศรัยบนเวทีบริเวณริมแม่น้ำแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี นายชัยรัตน์ปราศรัยช่วงหนึ่งว่า ความเจ็บปวดของผมในวัยเด็ก ถูกพ่อส่งไปเรียนที่กรุงเทพ เนื่องจากในราชบุรีไม่มีโรงเรียนดีๆให้ผมเรียน ผมต้องร้องไห้อยู่ สองถึงสาม เดือน เพื่อปรับตัวให้เข้ากับหอพักในโรงเรียนประจำ ต้องจากบ้านที่เคยอยู่กับพ่อแม่พี่น้องอย่างอบอุ่น ไปเรียนที่กรุงเทพ สิบปีผ่านไป เมื่อกลับมา คุณภาพการศึกษาของบ้านเรา จังหวัดราชบุรียังเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการพัฒนาเหมือนจังหวัดอื่น อบจ.ราชบุรีทำอะไรอยู่กับการศึกษาของลูกหลานเรา มีโรงเรียนห่วยๆ แทนที่จะเอางบประมาณไปทำโรงเรียนสองภาษา ชาวเน็ตมองว่าการปราศรัยดังกล่าวไม่ให้เกียรติสถาบันการศึกษาในจังหวัดราชบุรี และมีการคอมเมนต์ตำหนิ เช่น ดูถูกโรงเรียนในราชบุรีมากเกินไปแล้ว โรงเรียนในราชบุรีสอนคนให้เป็นใหญ่เป็นโตกันมากเท่าไหร่แล้ว ด้อยค่าตัวเอง แสดงตัวเองว่าโง่ ดูถูกการศึกษาของจังหวัดราชบุรีมากไป กล้ามาพูด ไม่ไว้หน้าใครเลย น่าไปด่ามันจริงๆ นายชัยรัตน์ลงสมัครเลือกตั้งนายก อบจ.ราชบุรี แต่ไปด้อยค่าโรงเรียนในจังหวัดราชบุรี แล้วคนที่จะมาเลือกนายก อบจ.น่าเชื่อว่าเป็นคนที่เคยเรียนที่โรงเรียนในจังหวัดราชบุรี เมื่อไปด้อยค่าโรงเรียนที่พวกเขาเคยเรียนแล้วคิดว่าผอ.ครู นักเรียน และอดีตนักเรียนโรงเรียนในจังหวัดราชบุรี จะมีใครเลือกนายชัยรัตน์ไหม